ไม่ว่าจะเป็น ทุกข์ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่น ความเกิดความแก่ความเจ็บ ความตาย หรือ ทุกข์ที่จรมา อารมณ์ต่างๆนะเช่นความคับแค้นใจ นะความไม่ได้ดังใจปรารถนา ความผิดหวังนะความเศร้าโศกกับเรื่องราวต่างๆนะกับบุคคลกับสิ่งของ ถ้าสรุปรวมลงมาเนี่ยความทุกข์ก็หนีไม่พ้นอยู่สองอย่าง สองที่นะ ก็คือที่กายกับใจ นะทุกข์ทางกายนะอาจจะยังอดทนกัดฟันต่อสู้กับมันได้ ทุกข์ทางกาย ทุกข์เพราะความหิวความหนาวความร้อน ทุกข์เพราะต้องบริหารขันธ์ อย่างเนี้ยก็ยังพอทนได้ แต่ ความทุกข์ทางใจที่เกิดขึ้น บางครั้งบางทีเนี่ยอาจทำให้เราต้องเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอ่อนล้าท้อถอยหมดกำลังใจหมดแรง จนบางครั้งก็แทบที่จะไม่มีแรงทำอะไร นะเพราะว่าเอาใจเข้าไปเกาะ นะยึดติดอยู่กับอะไรนะก็จะทำให้ใจของเราเป็นทุกข์เอาใจไปเกาะอยู่กับกาย นะอย่างเช่นถ้าร่างกายเกิด โรคร้ายนะเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะกำลังรุมเร้า ปล่อยวางไม่ได้กลัวตายกลัวไม่หายนะหรือบางท่านก็ไป เกาะไว้กับหน้าตา นะเอาใจไปเกาะ ไปยึดติดอยู่กับหน้าตา ไม่อยากให้มันแก่ นะไม่อยากให้ มันเหี่ยว นะกลัวไม่สวย นะพอเริ่มแก่เริ่มไม่สวยก็เป็นทุกข์ หรืออย่างญาติโยมบางท่านที่เป็นผู้หญิงนะถ้า เริ่มอ้วนขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นทุกข์หรือ แม้บางท่านเป็นสิวแค่ไม่กี่เม็ดอันนี้ก็เป็นทุกข์อีก นะเพราะความยึดติด เอาใจไปเกาะไว้กับรูปร่างหน้าตา ถ้าไปยึดอยู่กับทรัพย์สินเงินทอง กลัวหมดกลัวไม่มีกลัวไม่ได้ก็เป็นทุกข์ นะถ้าเอาใจไปยึดเกาะยึดติดกับคนรักสามีภรรยาลูกหลานนะพอเขา ทำไม่ได้ดังใจหรือคนรักทิ้งไป นะ ไปมีคนใหม่นะก็คร่ำครวญเป็นทุกข์ นะ ฟุ้งซ่านคิดมากทำไมทำไมทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมต้องเป็นอย่างนี้ยอมรับความจริงไม่ได้ เพราะรักเขามาก <laughs> ตัดเขาไม่ได้ก็เลยเป็นทุกข์ บางครั้ง ความทุกข์ที่เราคิดว่าทุกข์ที่สุด มันทุกข์อยู่เรื่องเดียว แต่ มันอาจทำให้เราหมดกำลังใจ ทำให้เรื่องอื่นๆนี่แย่ไปด้วย นะพอเรื่องอื่นมันแย่มันก็กลายเป็นทุกข์ซ้ำซ้อน แต่ถ้าเราลองพิจารณาดูความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจก็ตามเมื่อเกิดขึ้นจะมีระยะเวลาแห่งการทรงตัว อาจจะอยู่นานบ้าง ไม่นานบ้าง บางทีก็มาไวไปไว มากบ้างน้อยบ้าง แต่ทุกเรื่องราว ที่ เราได้ประสบพบเจอนะก็ขึ้นอยู่กับสตินะของเราที่จะรับมือกับมัน นะความเข้าใจในเหตุการณ์และก็การวางใจ นะถ้าวางใจได้เร็ว นะวางใจได้เร็ว นะก็สบายใจเร็ว นะถ้าวางใจไม่ได้ แบกหามนู่นนี่นั่นนะบางคนก็แบกอดีตบางคนก็แบกอนาคตบางคนก็แบกคนนู้นคนนี้คนนั้น ไม่สามารถที่จะวางใจได้แบกปัญหาแล้วก็ได้แต่บ่นได้แต่เพ้อ นะทุกหนอทุกหนอ ความทุกข์ที่เกิดจากกายและใจ ถ้ามองให้ดีนะ ตัวนี้แหละจะเป็นแรงขับเคลื่อนนะให้เรา นะไปสู่การพ้นทุกข์นะเป็นการพัฒนาจิตให้เกิดปัญญา นะปัญญาที่รู้เห็นตามจริงให้ได้ว่า มันทุกข์จริงๆนะเมื่อปัญญาเห็นว่ามันทุกข์ได้ นะก็หาเหตุและก็ละเหตุ ดับเหตุไปตามลำดับ นี่คือหนทางที่แก้ทุกข์ที่ได้ผลอย่างแท้จริง นะ บางครั้งบางทีเราต้องขอบคุณความทุกข์ นะอดทนนะต่อสู้ทุกปัญหา เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ค่อยๆฝึกเรียนรู้ไป ก็อยู่ที่ความคิดนะ <laughs> คิดด้วยการแบกหามยึดติดหรือจะคิดด้วยการปล่อยวาง บางทีเรื่องมันจบไปแล้วแต่เราไม่ยอมจบเราก็วกวนเวียนวนซ้ำซาก คือไม่ยอมปล่อยออกไปจากใจ เสียดายนะกอดความทุกข์เอาไว้นะ ใครจะช่วยเราได้ นะต้องฝึกละวางที่ใจของเรานี่แหละ นะค่อยๆฝึกค่อยๆมีสติเรียนรู้นะเข้าใจ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะเดี๋ยวมันก็ดับได้ สุขได้นะก็ทุกข์ได้เหมือนกัน นะ อีกไม่กี่วันกี่เดือนนะกี่ปี นะเดี๋ยวก็ต้องตายจากกันแล้ว สุดท้ายก็มาคนเดียวแล้วก็ไปคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายมองดูรอบกายทุกอย่างมาลาย เนี่ยต้องฝึกละฝึกวางที่ใจของเราเนี่ยแหละ วางได้เร็วนะก็สบายใจเร็ว ถ้าวางไม่ได้ มันก็ต้องทุกข์ต่อไปทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะความคิด นะคิดแบบไหน คิดให้สุขก็สุขคิดให้ทุกข์ก็ทุกข์ คิดให้ปล่อยวางมันก็วาง ตามจริงกิเลสมันก็รบเร้า นู่นนี่นั่น ก็ต้องฝึก